สวัสดีค่ะ
โอเจสาธิสนสวัสดีค่ะเจ
กว่าไว้หาอะไรอีปอบ ไม่ได้จำเนียนวันนี้
ค่ะเมียนค่ะ
ใส่หลานลูกสาวว่าสิปากเจ๊เฮ็ดงานน่ะเจ๊เห็นหน้าสะเด้
แล้วก็มาถึงใจเจ ลูก
ใส่
น้ำตา อีน้ำตา
ใจเย็นๆนะเขานะ
มึงจะเห็นกูบอก
นี่ลูกสาวเจ้าน่ะ
เมียนค่ะ
อีโจ
สา
พูดนี่เนี่ย
จังจะพูดหน้าตาดีนี่เราสร้างเผือกในป่าไง
กูบอกเลยนะถ้าแต่อีนี่ไปอยู่ร้านเขานะ แขกต้องเขาร้านเขาต้องขายไม่ได้ราคาแน่นอน
มึงต้องหาวิธีตัววิธีต้มมัน
เดี๋ยวฉันมาแล้วมันไม่พิรุธพวกเธอเป็นพวกที่แปดพวกกูเป็นพระคะจะมาหาตัวหาตัวพวกฉันจะให้ได้ไหนนี่
อันต้มมื้อนี้อากาศมันหนาวก็เลยจะต้มน้ำอาบสันดอก
โอ้เพื่อจะหมอนี่ด้วยค่ะ
ค่ะอันว่าตัวฉันซื้อตั๋วเครื่องบินในพวกเจ้าไปทำงานกรุงเทพน้ำฉันค่ะ
คนนอกเขาคุยกันคนในอย่าเสือกอิสัตว์
ขาหมูยังเหลือแยงเหลือค่ะ
จะมาขายมูลค่าแต่มาที่เฮ็ดลูกขายเครื่องน้ำ ว่ารู้เรื่องนี้เนี่ยเขากำลังคุยเป็นการเป็นงานนี่เมจำเนียนคอยเลี้ยวบ้างแม่ลูกสาวเจ้าแล้วนะถ้าจะไปเห็นงานดูร้านอาหารของเจเนี่ย เห็นงานคืนนึงนี่ได้ติปมาตั้งก็3-4 หมื่นนะเจ๊
เท่าก็ได้เรื่องอะไรไปเขาเบิดนี่แท้แน่นอนเลย ต้องเห็นเขาไป
ไปพักกันเตรียมสิ่งเตรียมของแล้วไป
เจ ฉันคนที่รู้ถึงว่าจิตตำรวจฉันขอตัวได้หลายแล้วค่ะเป็นว่ามาเจผู้รวมสาวผู้
ว่าเป็นยังไง
เจเสียพวกฉันแจ้งกระเป๋าเสียพาขึ้นรถตู้เนี่ยเจจะไปกรุงเทพฯบุรีได้จริงค่ะ
สูเข้าใจยังผิดบ่นี่
เข้าใจผิดยังค่ะเจสา
กูหาคนไปเห็นงานกูไม่ได้หาคนไปตายใช่ลานกูได้
บ่เอาเนียนเมื่อเย็นก็ได้ไปนั่งเจเพิ่นจะได้
บ่ได้ไปนี่พระเจ้าบ่ได้ไปเลยเดี๋ยวนี้
เอาละนะเขาบอกหาแต่เขาหน้าตาดีๆ
หน้าตาดีโยกขันเทียบกับแม่หลังน่ะ เอาแค่นี้ คอยดูแล้วคอยไปเจ้าจะให้ลูกสาวเจ้าไปเห็นงานกับข่อยอีหลีนั่นแหละเดี๋ยวไปใส่เก้จงแอนนี่รอรับน้องๆไปขึ้นรถตู้คอยติดเก้าไปขึ้นรถตู้ก่อนข่อยแป๊บเปล่ามือนี่พออย่างนี้เราห้องน้ำออกสารแล้วข่อยก้าวไปเบิ่งแล้ว
ครับตา เจ๊สาเพิ่นมาหาเพิ่นเอาจะให้เพิ่นเสียเวลาไปแต่งเครื่องแต่งของไปนะเพิ่นนะลูก
ตามว่าไปบ่ได้บ่พอ
พอไปบ่ได้ลูก พ่อสิเรียกให้ดอกลูกสิไปทำงานดอก
ไอ้เจ้าตัวเกิดเรื่องใจซ้ำซ้อนอีกแล้ว
ไม่อย่างอีกบัดนี้
พี่น้องเจ้ามา
พี่น้องทางไหน
ทางหลังตัวคอย
เจ้า
ครับ
เอา
มันมาจากทาง กำนั้นเพชรหูเงินหลาย ใส่จนตายก็ไม่เหลือจนว่าคนเด็กไปกู้ ไปเยี่ยมหลวงแม่เฮือนนี้ เยี่ยมหลายปีดอกผสม มาหอดเฮือนพอจะลงแม้จำเนียนโจกเกียรติไทย พากันบอกเรื่องไหนล่ะฮะ สะพ่อล่ะแม่ด่าแต่ลูกแต่เต้าเงินละบ่เข้ากระเป๋า บ่ลำบ่เว้นน้ำมันน้ำเมืองเขา เงินก็บ่มีใส่หนีนี่นะ
มาหาเก็บหนี้หรือมาหาจมให้คน สวัสดีครับพ่อกำนันไปจังไหนมาจังไหนฟ้าพ่อกำนันอยากได้อีกติ่งมาบุรีผู้งามเดี๋ยวจะไปประชุมที่พ่อ
ปาติโถ สร้างข้าถามคำนี้ให้ถามอีกทีพอจะลง สร้างข้าถามคำนี้เอาความคิดมาจากใส เม็ดเอามาจากสมองหรือว่าหุ้มฉี่ล่ะฮะ
ขอโทษครับพ่อแม่
ตอบตรงๆมาทวงหนี้
มาทวงนี่
ตอนนี้ทั้งต้นทั้งดอกร่วมกันเป็น500,000 บาทพอดี
โอ้ย ลูกกับพ่อลูกพ่อครับอย่าว่าใจสั่นทีเถอะเดี๋ยวนี้ถ้าหา10 บาทกับพ่อติดถุงมาบ่ได้ตั้งอกตั้งใจเมื่อไม่จะมาเอาซะผมเสียหาไม่ทาหรอก
นี่พอจะลงแม่จำเนียนเมื่อนี้คอยตั้งใจพาลูกพาเต่าคอยมาทวงหนี้น้ำเจ้ากับเมียเจ้านี่แหละ ถ้าบ่มีมาขึ้นคอยสิยึดเฮือนหลังนี้ ตีมูลค่า100,000อีก400,000ไปคุยกันอยู่โรงพักให้เรื่องจบอยู่ตรงนั้นไปนี่หว่า
พอครับพอครับ
พ่อกำนันจ๋า งามตาขอไปก่อนสิได้บอก ตอนนี้งามตาพอสิมีเงินเก็บที่ไปหารับจ้างมา
ขอบคุณที่เงินอะไรนะสา
งามตามิสนีละพ่อกำนัน
เอาไหม กำโทษดีกว่ากำจี ห่วยโอ้กำจีดีกว่ากำโทษ
พ่อเป็นแบบนี้บ่ได้ติครับพ่อ เป็นตาลิตนเอ่ยกับไอ้เพิ่น พ่อไม่ได้ตรวจครอบครัวเพิ่นจะน้อยได้ติครับพ่อ
มึงหุบปากไปเลยพุ่ม ทั้งกะลีตนเขาสองข้างกะลีตนครอบครัวเขา มึงไม่ได้ตนพ่อมึงไงฮะ แต่แม่มึงตายมาเนี่ย กูไปกู้เงิน มาลง เลือกตั้งกับนั้น มึงว่ากูเสียเงินจากแสนนะเอาเงินไปจ้างพี่จ้างน้องกูนี่มากาคะแนนเสียงเอิ้นเอากูนี่ฮะ
เพราะว่าได้เป็นกำนันเนาะ
เฮ้ย หัวหาพอมึงบอก
พ่อกำนัน ส่วนที่เหลืองามตาขอผัดไปอีกจาก2 ปีได้บ่จ้าพ่อกำนัน
นัดอีกแล้วนัดอีกแล้ว แย่ไม่เป็นคือข้างพอสูงออกเลย นัดแล้วก็ต้องใส่เข้าใจปะ
ขอบคุณที่หลายจะพ่อกำนัน
ครับพ่อกำนันพ่อกำนันพ่อกำนันผู้ใจดี2 ปีคือลูกเบานะเด้อถ้าหากว่าลูกหามาพอได้พอทอว่าท่านผมเสียหาท่านอื่นมาไปทารอ
ผู้ฉี่กูนี่
พ่อกำนันจะยังก็ง่ายก็ต้องขี่ไปเดี๋ยวนี้
มึงไปเบื้องหลังห้างให้เป็นทั้งขี่นะ
แต่มาขี่อยู่หลังห้างมือว่าอยากเด้อผมจะบอกแนะนำให้นี่ฮอดขี่แดดเดียวไปเอาเลย
โอ้ยเอาละเถอะ อายคน
ศูนย์วะ
พ่อจ๋าแม่จ๋า ถ้าพ่อกับแม่ไปเฮ็ดงานแล้วดวงใจกับดวงแก้วสิอยู่จังใดละพ่อจ๋าแม่จ๋า ดวงแก้วดวงใจลูกของแม่ พ่อกับแม่จำเป็นต้องไปเฮ็ดงาน ให้อีหลาสองคนพากันไปกินขี้ถามแม่
นางเอกเขาก็ให้เบ้าแบบนี้
พ่อจ๋าแม่จ๋า
พ่อกับแม่ ฝากเอามาให้ดวงแก้วกับเอื้อยดวงใจด้วยจ้า ถ้าอยากไปกินขี้
เฮ้ย ดังเงียนๆก็อยากน้ำเขาเนาะ
จังใดก็กลับมาเด้อลูกเด้อ
อยู่บ้านเมืองนองดีๆได้ลูกเด้อ
เขา
จ้าพ่อ
เบิ่งเอาลูกเอาเต่าได้เด้อพ่อลูกไฟ
พอลูกพอมึงกี่บาท เอาหลานเขยจะได้มาคำประคุณแต่พอลูกพอนะให้เกียรติคิวโกงคัทนูของฉันด้วยป้าไปเก็บกระเป๋าเสื้อผ้าเจ๊จงอางพระขาโดนจะลืมซื้อขนมปังเปียกกระเป๋าสมเกียงมาฝากแม่ป้าเราก็ตา
โอ้ยตลาดน้องบัวซ้อมาซื้อสิอยากแล้วสิซื้อ
เอามีอยู่ที่ไอ้
ฮึ ไปเดี๋ยวนี้ก็ได้เดี๋ยวนี้ไป
ไป
เอา
เอามามวนโลลมหนาวน้ำกันครับพี่น้องพระเอกลูกจากอุดรธานีพระเอกแสงอาราเบเอวีรศักดิ์ค่ะ
เศร้าได้บ่เศร้าได้บ่ละเศร้าตัวได้บ่พ่อได้บ่ละพ่อกันได้บ่ที่เสียงมันคอก็บอกบอกสองที่ดอกมันเตียละเที่ยวตรงบ่เศร้าไอ้นางเศร้าเจ้าบ่นั่งหัวเอาความหมดจนนี้ละบ่ยังแล้วคำนั่งยังแล้วบอกว่าตัวหมดคืนไอ้สุดคืนจะเย็นบ่ได้ละนอนให้ใส่หมอนที่เพิ่นคำแค่ตะเวนพ้นอับกับกันไอ้สินางเศร้าได้บ่เศร้าได้บ่ละเศร้าตัวได้บ่พ่อได้บ่ละพ่อกันได้บ่เศร้าได้บ่นอนละพ่อได้บ่ ยาตัวไหลไอ้โง่ทุกคนแต่ดอนนี่แค่เสียงอ่อนบอนของผู้ชายที่มีใจ หักเจ้าคักหน้าเดือดต้นจนเบิดหัวใจหมดตัวมอบให้แต่สับกับไปสัญญาสาบานออกมาตอบแม่บ่เคยแก่ผู้ใดมาเจ้าแล้วก็กระโปเบาเบาให้มาได้ใส่ไม่มีอายเกิดมาชาตินี้คือเจ้านั้นมีที่ไม่ต้องการมาคิดว่าอนาคตคนเรื่องบ่มัวเป็นหัว